เอาแบบไม่ปกตินะ
ที่หวาดเสียวมากๆเลยนะคะฉันชอบ
อ๋อ
วันนี้ผู้ว่าจ้างไม่อยู่หลั่นล้าได้เต็มที่
อ๋อ อะไรที่มันเสียวเสียวเสียวตรงไหนอ่ะมันมีหลายเสียวนะ ฮะสิริ
ค่ะ
จะเสียวประมาณไหน
ที่แบบว่า จุกไปเลยนะคะโดนกระแทกแบบนี้พวกตำรวจวิ่งวิ่งกระแทกรถอะไรสักแบบนี้นะคะ
ใหม่มันมีตำรวจใหม่เยอะครับแล้วแคทไม่รู้ว่าเขาไปจับตอนแบบคุณยังตีกันไม่เสร็จหรือยังไง
ยังตีไม่เสร็จ
แจ้งก่อนใช่ใช่เดี๋ยวเรื่องเนี้ยแคทยังไม่
ตีกันล้มไม่ถึง5 คนเลย
ไม่เอาง่ายๆนะคุณตำรวจคือผมตีกันอ่ะ ยังไม่ถึงนาทีเลยแค่เอาสัก20 ปี
ครับแล้วก็เรื่องหมอกับตำรวจตอนนี้เขาโคกันตรงที่ว่าจริงๆเขาไม่อยากให้แก๊งมาตีหน้าโรงพยาบาลเลยเขาโคเป็นว่าถ้าสมมุติรอบนี้หมอเห็นถ้าหมอคนไหนเขาไม่แจ้งก็คือตำรวจไม่มาจับถ้าหมอคนไหนเขาแจ้งตำรวจก็ถือว่าต้องมาจับตามหมอครับ
อันนี้คุณแคทครับผมคุยกันแล้วคือแก๊งอะคุยกันแล้วว่าเขาจะไม่ตีกันหน้าโรงพยาบาลเพราะว่าเขาก็เกรงใจหมอเหมือนกันส่วนหนึ่งไม่งั้นผมถึงเดินจากโรงพยาบาลเนี่ยเพื่อไปแลนเขียวเพื่อไปเล่นกันอะ บอกคุณแคทคิดดูแล้วกัน แล้วเสร็จแล้วก็พวกผมก็ไม่ได้เล่นไง
งั้นแคทคิดก่อนว่าหลังจากเนี้ยหมอ อยู่ที่สิทธิ์หมอนะครับว่าถ้าหมอมีสิทธิ์ที่จะแจ้งตำรวจตอนที่หมอเห็นหรือหมอจะไม่แจ้งอันนี้อยู่ที่หมอแล้วนะครับหลังจากนี้
มีอะไรกัน
นี่แค่แจ้งเรื่องนี้ก่อนนะเพราะหมอบาง น่าจะเคสวันนี้หมอแจ้ง
เขายังไม่มี
แจ้งตำรวจแล้วว่าหมอเห็นเขาตีกันหมอเลยให้ตำรวจไปจับแต่ถ้าหมอไม่แจ้งก็คือผู้คุณตีกันได้ปกติเลยครับก็คือตำรวจ
ทำอะไรอ่ะ
แคท
ไม่ครับ
ถ้าถามหน่อยดิ
ฉันกำลังหาเพื่อนทำ
อันนี้กันไม่รู้นะว่าเปลี่ยนกฎหรือยังแต่ว่าตอนเป็นตำรวจ
ไปเลย
คือคุยกันแล้วไม่ใช่หรอว่า
จากนั้นบุญเรืองพาไปทำอะไรที่ไม่ปกติ
แจ้งแล้วแต่ต้อง
จับเขานะเมื่อกี้
จังหวะนั้นแจ้งแล้วแต่ถ้าเขาอุ้มศพแล้วเขาวนกลับมาอยู่แถวนั้น
ไปเลยก็สิริบอกว่าอย่าไปทำอะไรที่แบบไม่ปกติขึ้นรถเลย
ไม่ฟังก่อน
เดี๋ยวพาไม่ปกติแน่นอน กลับมาน่าจะไม่ปกติ
อุ้มศพวิ่งเข้าไป
เราอยากทำอะไร
โรงพยาบาลจะวาง
อะไรก็ได้
เอาแบบไม่ปกตินะ
ที่หวาดเสียวมากๆเลยนะคะฉันชอบ
อ๋อ
วันนี้ผู้ว่าจ้างไม่อยู่หลั่นล้าได้เต็มที่
อ๋อ อะไรที่มันเสียวเสียวเสียวตรงไหนอ่ะมันมีหลายเสียวนะ ฮะสิริ
ค่ะ
จะเสียวประมาณไหน
ที่แบบว่า จุกไปเลยนะคะโดนกระแทกแบบนี้พวกตำรวจวิ่งวิ่งกระแทกรถอะไรสักแบบนี้นะคะ
อะไรนะ
ได้ยินฉันไหม
อะไรจุกแบบโดนกระแทกอะไรอ่ะ
หมายถึงว่าถูกบั๊มรถนะคะกระแทก ได้ยินฉันไหมได้ยินฉันไหม
ได้ยิน แต่ทีนี้เขาคงไม่ได้ทำอะไรกันแล้วเอาจริงๆอ่ะ เขาเห็นเขายุ่งกับเรื่องตีกันอยู่อ่ะตำรวจอ่ะ
จริงเหรอคะ
ใช่
แล้วคุณชื่ออะไรฉัน
ชื่อบุญเรืองครับ
บุญเรือง
ใช่
ฉันชื่อดาวเรืองนะคะ
อะไรนะ
ฉันชื่อดาวเรืองค่ะ
ไม่ใช่ชื่อสิริเหรอ
อ๋อสิริค่ะ ก็เห็นคุณชื่อบุญเรืองฉันก็ชื่อดาวเรือง
อ๋อชื่อคล้ายๆกันว่างั้น
ใช่ใช่เป็นคู่หูไงคะ
อ๋อคู่หูโอเคมีโหมดอะไรบ้างครับเนี่ยมีโหมดอะไรบ้างฮะง่าย
อ๋อโหมดเพื่อนสาวโหมดเพื่อนชายโหมดต่อสู้โหมดห้าวก้าวร้าวได้หมดเลยค่ะ
ๆนะฮะ
สนใจเป็นโหมดไหนคะ
อะไรนะฮะ
สนใจเป็นโหมดไหน
ไหนลองดูเพื่อนสาวสิไหนลองดูเพื่อนสาวดิ
เฮ้ยบุญเรืองแกจะไปไหนเหรอวะ แกคิดออกป้าไปไหนดีอะวันเนี้ย คิดออกหรือเปล่า
ได้
เออมึงกูว่ามึงพากูไปไหนกูก็ไปอ่ะเออ
<laughs> เฮียรั่วว่ะลองเอาโหมดไอ้นี่สิโหมดเพื่อนชาย
เฮ้ย บุญเรืองมึงไปไหนวะเออมึงพากูไปดิเออ
ได้เลยเพื่อนดาวเรือง
มึงไปไหนกูก็ไปนั่นแหละเออไปเว้ยไปเว้ย
อีกมีโหมดอะไรอีกนะ
โหมด
เซ็กซี่มีป่ะมีแบบ
โหมดเซ็กซี่เหรอคะแต่รอ โหมดเซ็กซี่รอสักครู่ค่ะ
<laughs>
บุญเรืองคะ บุญแล้วพี่บุญเรืองจะไปไหนอะคะวันนี้ ได้ยินนะเปล่า
ได้ยินฮะได้ยินฮะ
อ๋อพี่บุญเรืองจะพาเขาไปไหนอะ
แล้วเราอยากไปไหนอะ
ไปไหนก็ได้ที่มีบุญเรืองอะ
<laughs>
สนใจเอาป่ะ
เอาหมดอย่างนี้คือแบบว่าไว้นานๆได้ไหมหรือว่ามันมีเวลาจำกัดหรือว่าไง
มีเวลาจำกัดค่ะ
เอางั้นเก็บไว้กันเก็บไว้ท้ายๆหน่อยละกันอันเนี้ย
รับทราบระบบกำลังประมวลผล
นี่คนเหมือนเลยนะเว้ย
ไหวอะเปล่าไหวอะเปล่า
สิริได้เจอแบบว่าพวก เอเลี่ยนมาโลกเราบ้างไหม
ก็เมื่อตอนเที่ยงฉันเจอคุณคารอสนะคะ
ใช่หรอ
ใช่ใช่ใช่ฉันเจอเขา
แต่เขาได้เข้ามาทักเราป่ะเขาแบบ
เขาทักฉันเหมือนกันเขาบอกให้ฉันมาส่งเขาที่จุดเบิกรถ กาลาดแดง เข้าใจในสิ่งที่ฉันพูดไหม
เข้าใจ เข้าใจเข้าใจ
แล้วปกติคนในเมืองนี้เขาทำอะไรกันคะ
ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นตีกันอะ ดูดิ ดูเขายืนกันเนี่ย
อ๋อเขายืนกัน
ใช่น่าจะแบบตีกันตอนเนี้ย
เราไม่ตีกับเขาบ้างเหรอคะ
ตีตีตีเรามือที่สาม
อ๋อมือที่สาม งานถนัดเราเลยค่ะ
ใช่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 
ตลบหลังตลบหลัง
ใช่เลยอะ
ใส่เลยต้องรถชน
เอาเขาจะชนฉัน
ใช่แล้วฉันจะชนเธอ
เฮ้ยกูจะเข้ามาทำไมหลุมนี้
ครับนั่นคารุมะสีนั่นนะ
โอ้โห
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหเหี้ยเหี้ยพวกเขาไม่ได้ครึ่งกันเลยนะ
เลิศ
ไอ้เหี้ย NTR อยู่ไหนวะ
ไอเรื่อง
เออ
ทำอะไรวะเพื่อน
NTR อยู่ไหนวะ
นี่ไงอยู่นี่ไง
เฮ้ยกูมาช่วยกูมาช่วยกูมาช่วยแค่นั้น
อ๋อมึงว่านั่งงานได้เหรอ
ได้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 
ไม่ใช่มาช่วยแล้วมาแทงพวกกูนะไอ้สัตว์
เฮ้ยช่ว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 ย
เอ้ยมึงไปช่วยพวกเขาเดี๋ยวมั้งไอ้เรื่อง
ไม่ไม่กูช่วยกูช่วยแค่นั้น
เออ
ไอ้มีดรักก็ไหน
ไปรอ
รักคุณน้อง ที่เมื่อก่อน
เตรียมพร้อมกับความโดนเนี้ย
เอาอย่างเอาดิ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 
ไม้อยู่ไหนอะใครเล่นไม้
ขออย่างเดียวเลยเรื่อง ถ้ามึงจะแทงกูอะขอแบบว่าสัก3-4 นาที
ได้ได้ได้เอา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 สุดเอาสุดเฮ้ยโทษโทษโทษน้อง
โอ้ยมิดลอด
ดูดิไม่ต้องลงเอาเอาเอาสุดเอาสุดเอาสุดโอเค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 ดัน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  เอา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  เฮ้ยตรงกลางตรงกลางเหรอ
เฮ้ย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 
ไอ้มวยไอ้เหี้ยไอ้ควาย
ตายตายสอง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 เหรอตายสอง ได้บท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 
ไหวไหว
ยังมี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 เสียวเสียว สวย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 ครับทุกคนสวยทุกคนทำดีแล้วทุกคนทำดีแล้วเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว เก็บสี่
ทิ้งดิไปทิ้งดิไปทิ้งเลยถ้าเอาไปทิ้งก็ไปทิ้งเลย
เอาไปทิ้งเลยใครไปทิ้งอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกปล้นไปไม่มีอะไรหรอกเชื่อผมว่า
อ๋อมาพอดีเลยค่ะ
เออเขาตีกันอยู่ข้างบนน่ะสิริเนาะ
อ๋อเขาใส่ Converse เข้าไปเตะหน้ากันใช่ไหม
ใช่ใช่
เราไปก่อนนะคะสิริ
ค่ะโชคดีค่ะระวังตัว
นี่ชื่ออะไรครับ
เฮลค่ะเฮล
เฮลไหนไหนไหนสิริลองทำโหมดเพื่อนชายสิแล้วลองจีบเขาลองดูสิ
โอ้โห
สวัสดีครับคุณเฮลครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณเฮลมีแฟนหรือยังครับ
ยังเลยค่ะ
ผม
ร่างไหนวะเนี่ย
ผมสิรินะครับแบบว่าผมก็โสดอยู่นะครับแบบต้องการแบบผู้หญิงแบบเคียงข้างนะครับอยู่กับผมนะครับสวัสดิการดี
สวัสดิการดีนี่มีอะไรบ้างคะ
สวัสดิการที่ดีไม่มีเลยนะครับ
<laughs>
โอเคไหมครับไปกับผมนี่กัดก้อนเกลือกินครับถ้าชอบแบบนั้นก็ไปกับผมได้นะครับ
ชอบค่ะ
ชึกนี้ถือว่าสุดพี่บุญเรือง
กินเกลือ
เกือบล่วงเลย
ดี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 อีเกลือ
เดี๋ยวนี่คือคุณบุญเรืองชอบ feel นี้ใช่ไหม
อะไรนะฮะชอบอะไรนะ
คุณบุญเรืองชอบ feel นี้ใช่ไหม
อ๋อเขาเป็น robot ของพี่เฉินน่ะ
อ๋อ
ใช่
เป็น iOS ของพี่เฉิน
ใช่ใช่ใช่
เซ็กซี่มาก
เซ็กซี่
น้องสาวนี่ปากหวานนะครับ
ชิมหรือยังคะ
จวบจวบ
ลองลองชิมอีกสักนิดนึง
สดชื่น
ชิมดูไหมคะ
มวบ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 สดชื่นมากเลย
อร่อยจังเลย
ไม่ขอเบอร์เขาไว้หน่อยเหรอเพื่อนสิริ
ผมขอเบอร์ได้ไหมครับน้องสาว
21781ค่ะพี่ชาย
อะไรนะอะไรนะ
21781ค่ะ
21781จำได้ไหมสิริ21781ใช่ปะ
ระบบ iOS แม่นยำอยู่แล้ว
21781 21781 21781
พี่บุญเรืองจดเองหรือเปล่า
21781 21781
สวัสดีครับได้ยินผมไหม
ได้ยินค่ะ
ผมสิรินะครับแบบอันนี้ที่นี่ที่ไหนครับใช่ที่รักหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะที่รักค่ะ
จุบุจุบุผมรักคุณนะครับ
จวบจวบค่ะที่รัก
จุ๊บจุ๊บครับ
โอเค
เฮ้ยนี่เป็นแฟนกันแล้วเหรอ
เป็นแฟนแล้วเรียบร้อย
เออ
เป็นแฟนแล้วเรียบร้อยโอเค
สิริมีแฟนแล้วอ่ะ
สิริงั้นเฮียวไปทำงานก่อนนะ
ระวังดูแลตัวเองด้วยนะครับระวังผู้ชายแถวๆนี้นะครับมันค่อนข้างอันตรายนะ
ผู้ชายแถวนี้เขาไม่โสดกันหรอกค่ะ
แรงว่ะ
ถึงเขาไม่โสดแต่เขาก็อยากได้เพิ่มนะครับระวังด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะรักสิริคนเดียวค่ะ
ครับผมดูแลตัวเองนะครับจุ๊บหนึ่งจุ๊บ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 
จุ๊บ
วันเกิดใครนี่วันเกิด
ค่อยเจอกันนะ
ค่ะ โอ้คุณบุญเรืองค่ะฉันจะเอาสิ่งนั้นให้คุณนะคะ
เออ
คุณจะเอาไหม
608ครับ
608ใครคะเนี่ยคุณบุญเรืองช่วยฉันด้วย
ระบบการต่อสู้จัดการ
เดี๋ยวผมจอห์นว้าผมจอห์นวิกผมจอห์นวิกเอง
608ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ผมชื่อจอห์นวิก ยินดีรู้จักครับคุณสิริ และไอ้บุญเรืองไอ้เถา
โอเคเดี๋ยวผมไปตรวจแป๊บนะ
คือวันนี้มึงดูแลเลยเหรอวันนี้มึงดูแลเองเลยเหรอ ไอ้เรื่อง
เหมือนของปลอม อันนี้ใช่ใช่ใช่ดูแลเองเลย อันนี้เหมือนของปลอมนะสิริ แต่จริงก็อยากจะให้นะไอ้เหี้ยตังค์ก็ไม่มี
อุ้ยไฟดับ โอ้บุญเรืองไฟดับนะเราค่อยมามาจบปูนกันรอบหลังไหม
ก็เชยชิงธงไงเพื่อนก็มันรี3 ทุ่มไงมันมีชิงธง3 ทุ่มไง